อ่ะวันนี้มาบ้านอานนท์โมบายไม้น้ำมาช็อปต้นไม้ผมมาตัดจากตู้เลยนะ ตัวนี้คือมากันด้าแดงมากันด้าเอเดใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเนี่ยเนี่ยมาช็อปบ้านเขาเลยนะ มาดูในตู้มาดูในตู้มีอะไรมั่ง เอส พี ชัยข้างหน้า มันขุนเนี่ยเพราะผมลื้อดึงต้นไม้ มีแกลนดูโรซ่าครับ ตู้นี้ตั้งนานยัง
ได้เดือนหนึ่ง
ไอ้ที่ว่าโรยปุ๋ยเยอะๆนั่นเหรออ๋อเพิ่งย้ายมาแล้วก็เพิ่งตั้ง
ใช่ ครับ
นี่ตู้เขาตั้งเดือนเดียวนะครับ แน่นตู้แล้วคนไปดูตอนที่เขาเริ่มตั้งแรกๆอ่ะยังมีนิดเดียวอยู่เลยตอนนี้แน่นตู้แล้วก็มีต้นอะไรบ้าง เอส พี ชัยที่ว่าเลี้ยงยากๆเขาก็เลี้ยงรอดนะครับ ตัวนี้เรียกว่าแกนโดโรซ่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ตัวนี้เรียกว่ามาคันด้าแดงของ เอ ดี เอ ก็จะมีก้านธูปถูกไหม
ครับ
บาโคป้าม่วง
ครับ
แล้วก็บาโคป้าโลทาร่าซึ่งจะเป็นสีชมพูตัวนี้จะโตช้าหน่อยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เรียกว่าอะไร
เนซี่โกลเด้น
เนซี่ เนซี่โกลเด้นตัวนี้เรียกว่า
โลทาร่า เอช อาร์ เอ
เฮอหลา ตัวนี้แหละครับตัวนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ม่วงๆเนี่ย
ใช่ อ๋ออันนั้น ลิมโนฟิล่าอโรมาติก้า
เอาเอาอโรมาติก้าก็คือ เกลียฝอยทอง
ฝอยทอง ครับ
ฝอยทองแคะแล้วก็จะมีตัวนี้
อุสแค
อุสแคะ มีนี่ด้วยนะพิโลซ่าข้างหลังนี่ และมีตรงนี้อีกก้านธูปอันนี้อะไรเนี่ยมามาเป็นเหมือน
เอช อาร์ เอ
อ๋อนี่ เอช อาร์ เอ นะครับเฮอหลานั่นเอง
ครับ
ก็คุณอยากได้ต้นไม้เนี่ย คุณก็มาช็อปที่บ้านเขาอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ปิ่นเกล้าอะครับ
ซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
ครับ
คุณแวะมาเลย ติดต่อ inbox คุยกันก่อนนะครับ แล้วก็มาตัดมาซื้อมาปรึกษาเลี้ยงยังไงใช้อะไรอานนท์ไม่ได้ใช้ของแพงใช้ของถูกแต่เลี้ยงได้ เดือนเดียวตัดขายแล้วเขาทำยังไง ตู้ที่ที่นี่ไม่มีแอร์ใช่ไหม
ไม่มีครับยังไม่ได้ติด
เป็นตู้พัดลมด้วยคือปัจจัยเขาไม่ได้มีน้ำเย็นขนาดนั้น
ครับ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเขาก็เลี้ยงได้ เลี้ยงไม้ที่พวกคุณว่าเลี้ยงยากเขาก็เลี้ยงรอด เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเลี้ยงต้นไม้สวยๆ คุณต้องมาบ้านอานนท์โมบายไม้น้ำติดต่อเขาไปได้เลยครับ
ครับ